โอเคท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมวันนี้ทุน หนึ่งพัน อยู่กับมาจองในภาคของ Legend นะท่านผู้ชมมาซื้อฟรีเกม bet แปดกันไปก่อนเลยท่านผู้ชมเกมรักเกมโปรดของแอดใครจะเลิกเล่นวันไหนไม่ได้เลยท่านผู้ชม แอดจะเลิกเล่นแบบสักวันก็ไม่ได้แต่เนี่ยมาเหลี่ยมกับแอดเนี่ยดิคิดดูเด็ เราอุตส่าห์เล่นมันด้วยว่ามันให้คูณลงด้วยสองนะท่านผู้ชม เหลือจะเชื่อนะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดวันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวันกันด้วยนะครับผมฝากท่านผู้ชมติดตามกันด้วยนะอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันกันมาด้านล่างกันได้เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดวันจัดให้ทุกเกมและปิดทุกระบบ จัดแบบเสียวๆไปเลย โอเคมา big win ไปหนึ่งดอก ไม่อยาก run-in นะท่านผู้ชมแต่ได้แค่สองร้อย มา ชึบโอเค อือหือนั่นไง bet แปดก็ยังเหลี่ยมกับแอดได้แล้วคิดดูจะเอาอะไรไปสู้มันได้นะท่านผู้ชม มาอัป bet สิบกันไปเลยท่านผู้ชม ขอนิ่มๆโอเค ชึบ อือหือโดนตะหลิงเปี้ย ชึบ เรียบร้อยโรงเรียนจีนไหมเนี่ย โอเค มาแล้วผู้ชม ขอแน่นๆเต็มระบบ ฮึบ ไม่มีเข้าเลยนะ หน้าแดงไปได้ต่อแล้วหน้าชมพูโอ้โหทำไมไม่เป็นชมพูวะจะได้แบบว่าเต็มแม็กเลยอะเมื่อกี้ แค่นี้ก็ขี้งกปัดโถเอ้ย แล้วมันจะรอดได้ยังไงอะ โอเค มา มาแล้วผู้ชม มาเปิดมา เบ็ดสิบต้องใช้ได้บ้างแหละวันนี้ ชึบพอไม่สมเราใส่หมดด้วยไงประเด็นอะ แอดไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วนะผู้ชมแต่ขอให้มันแจกบ้างเหอะไม่ใช่ว่าดูดดูดดูด ช่วงนี้นี่คือแบบว่าแอดแบบโดนยับเลยนะกับ ไม่ว่าจะเป็น พี จี Pragmatic Play Amb ไม่ก็ Soccer Striker นี่โอ้โห อยู่ในขั้นแบบว่าลบอย่างเดียวเลย ยิ่งเล่นก็ยิ่งเศร้านะผู้ชมโอ้โห หงอยอะแอดเสียใจเสียใจจริงๆนะเว้ย เวลามันไม่แจกอะแล้วคนที่เจ็บอะก็คือเรานะคุณผู้ชมแล้วมันเจ็บแบบจี๊ด แอดเสียไปประมาณ หกสิบเค แล้วเนี่ย เหลือจะเชื่อเลย ไม่แจกบ้างเลยอะ ชึบ โอเค เต็มแม็กแล้วคุณผู้ชม มา หมุนไปเลยละกัน อือหือ เน็ตไม่ชอบแบบนี้เลยจริงๆ มา อ๋อ เงินบักหายเฉยแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวแอดไปดูแป๊บ